SR ผ้าม่าน บริการติดตั้งผ้าม่าน มูลี่ ม่านปรับแสง วอลเปเปอร์ ซักม่าน ประเมินราคาฟรี
โทร 0968724124 คุณเจี๊ยบ
Facebook Page SR ผ้าม่านบุรีรัมย์ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้าน หาแนวทางการสร้างบ้าน และก็สำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลบ้านยางอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับ มาอยู่หน้าบ้านของคุณลุงตื้อนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงตื้อเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ให้รีวิวบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็เรียกใช้บริการนะครับ ติดตั้งม่านของร้าน SR ผ้าม่านของเรานะครับ บ้านหลังนี้ครับมีมูลค่าที่ 700,000 บาทนะครับ 77 ตารางเมตรนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านเป็นระเบียงสแตนเลสทรงกลม ก็ด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ที่ 12 เมตร 50 นะครับ ด้านนี้จะลึกอยู่ที่ 6 เมตร 50 ส่วนด้านนี้จะลึกอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ล็อกนี้กว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ 2 เมตร แล้วก็ 3 เมตร แล้วก็3เมตร 50 นะครับก็รวมเป็น 12 เมตร 50 นะครับ เป็นหลังคาเพิงหมาแหงนนะครับ สไตล์โมเดิร์นหลังคา 4 สเต็ปนะครับ มีหลังคาตัวบ้านอยู่ 3 สเต็ปนะครับ แล้วก็ระเบียงอีก 1 สเต็ปประมาณนี้นะครับ เรามาดูฟังก์ชันแรกกันนะครับ เป็นฟังก์ชัน เฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ ใต้ชายคานะครับ ไม่ได้อยู่ในส่วนของกลางแจ้งนะครับ ก็มีขนาดความยาวอยู่ที่8เมตร50นะครับ แล้วก็ยื่นออกมาจากตัวบ้าน 2 เมตรนะครับ บ้านนี้ก็จะสูงจากพื้นดินประมาณ 65 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวบ้านจะสูงจากระเบียงประมาณ 5 เซนติเมตรนะครับ ก็มีขั้นบันไดอยู่ 4 ขั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของ ด้านบนนะครับ ฝ้านะครับระแนงตกแต่งก็เป็นเหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับทาสีดำ อันนี้ก็คือรายละเอียด detail ของด้านบนของฝ้าระเบียงหน้าบ้านนะครับ เรามาดูในส่วนของเสาตกแต่งนะครับ ก็เป็นเสาของระเบียงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเสาที่ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กรุด้วย กระเบื้อง ลาย ไม้นะครับ เป็นกระเบื้องลายไม้ ประมาณนี้นะครับ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านโทนสีเทานะครับ แล้วก็ตัดกับสีเทาเข้ม แล้วก็ตัดกับบัวปูนนะครับ ปูนปั้นขนาด 10 เซน ทาสี ส้มๆเหลืองๆนะครับ เรามาดูเสาใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ก็กรุด้วยกระเบื้องลายไม้ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างช่องแสง ของห้องนอนนะครับ มีอยู่3ช่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องแสงประตูนะครับของห้องโถงนะครับ ตรงกลางเป็นห้องโถง ซ้ายขวาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูในส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือระเบียงนะครับ มีความยาวอยู่ที่8.50 เมตรคูณ2เมตรนะครับ อย่างที่พูดไว้นะครับ ในส่วนของพื้นนะครับก็ปูด้วยกระเบื้อง ขนาด 40คูณ40 ลายไม้สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ยาแนวด้วยปูนยาแนวสีขาวนะครับ ระเบียงตกแต่งนี่ก็อยู่ในงบ 700,000 เลยหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของ ราวระเบียงนะครับกันตกสแตนเลสทรงกลมนะครับ ด้านหลังไม่ได้กรุนะครับ เป็นก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ประมาณนี้นะครับ กรุเฉพาะกระเบื้องด้านหน้านะครับของเสานะครับ ด้านหลังก็จะตกแต่งแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ เสาด้านหลังนะครับ มีอยู่3ต้นนะครับ เป็นเสาตกแต่ง ระเบียงหน้าบ้าน ด้านบนครับท่านผู้ชมก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ LED อยู่4โคมนะครับ สวิตช์ไฟก็จะอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันห้องโถงนะครับ ตรงนี้ก็จะตกแต่งตามขอบหน้าต่างประตูด้วยบัวปูนขนาด10เซนนะครับ ทาสีขาวนะครับ ตามขอบวงกบประตูหน้าต่างทุกช่องเลยนะครับ เพิ่มมิติให้กับประตูหน้าต่างนะครับ ก็จะยกพื้นขึ้นมาอีก1 step นะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับ สูงจากระเบียงนะครับ ประมาณ5เซนนะครับ เข้าไปก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่2ครับ ฟังก์ชันห้องโถงนะครับ เป็นห้องใจกลางตัวบ้านนะครับ ฟังก์ชันใจกลางตัวบ้านนะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ยาว 5 เมตรนะครับ แล้วก็กว้างเท่ากับ ล็อกด้านข้างของตัวบ้านนะครับ คือ 4 เมตรนะครับ ก็มีห้องนอนอยู่ ระหว่างห้องโถงนะครับ ห้องโถงอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนที่2ก็มีขนาดเล็กรองลงมาจากห้องนอนห้องแรกนะครับ ห้องนอนแรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนอนแรกนะครับ ขนาด4x4 นะครับ บ้านนี้ก็มีห้องน้ำห้องเดียวนะครับ ห้องโถงย่อยตรงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่ประมาณนะครับ2คูณ2เมตร50นะครับ นี่นะครับ มีห้องโถงย่อยนะครับ ก็ไว้เดินเข้าไปในส่วนของห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องนอนนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องโถงกันต่อนะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องโถงก็เป็น ผนังนะครับทาสีด้วยสีขาวควันบุหรี่นะครับ อยู่ในโทนสว่างนะครับ แล้วก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับเป็นช่องแสงของหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงของประตูหน้าบ้านนะครับ เรามาดูในส่วนของม่านของ SR ผ้าม่านนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นม่านหลุยนะครับก็รับทำทุกม่านทุกประเภทนะครับทุกชนิดเลยนะครับ SR ผ้าม่านนะครับท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ก็เพิ่งติดตั้งม่านเสร็จหมาดๆเลยนะครับเมื่อวานนะครับก็เป็นม่าน2ชั้นนะครับม่านทึบแล้วก็ม่านโปร่งนะครับ อันนี้ก็เป็นม่านของ SR ผ้าม่านหมดเลยทั้งหลังนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของห้องโถงนะครับ ในส่วนของพื้นนะครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้สี ครีมนะครับขนาด 60x60 นะครับ ก็ปูในส่วนของภายในทุกฟังก์ชันเลยนะครับยกเว้นห้องน้ำนะครับ ไม่มีบัวพื้นนะครับ อันนี้ก็ดูบรรยากาศภาพรวมอีกที่หนึ่งนะครับ ต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันด้านบนนะครับ ก็มีฝ้าหลุมนะครับ1 step น่าจะลึกประมาณ20 เซนนะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ LED อยู่ตามมุมทั้ง4มุมของฝ้าเลยนะครับ แล้วก็มีตรงกลางในส่วนของโคมไฟซาลาเปานะครับ ต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันห้องนอนกันนะครับห้อง Master Bedroom ห้องนอนที่1ก่อนเลยนะครับ ก็ประตูก็เป็นประตูไม้อัดนะครับก็ลวดลายประมาณนี้นะครับ วงกบไม้เนื้อแข็งนะครับทาสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ นี่เป็นวงกบของประตูห้องนอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ บานพับก็มีอยู่4บานพับนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ในการยึดจับบานประตูนะครับท่านผู้ชม ต่อไปดูส่วนของภายในห้องนอนกันนะครับก็มี ช่องแสงอยู่ทั้งสองด้านเช่นกันนะครับปลอดโปร่งโล่งกันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับขนาด 4x4 นะครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับก็อยู่ตรงประตูนะครับเดินมาก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับก็เปิดสวิตช์ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลยนะครับต่ำลงมาจากสวิตช์ก็เป็นปลั๊กนะครับมีปลั๊กให้อยู่ ตรง เหนือพื้น มาประมาณ50เซนนะครับเป็นปลั๊กกราวปลั๊กสามตา มีอยู่1คู่นะครับ ฝังอยู่ ในผนังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศ ภาพรวมของห้องนอน Master Bedroom ครับห้องใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ พื้นครับก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องโถงนะครับทางหลังเลยนะครับ ด้านบนก็มีในส่วนของหลอดไฟซาลาเปา1โคมเท่านั้นนะครับ ยิปซัมฉาบเรียบนะครับ เป็นส่วนของฝ้าของห้องนอนห้องที่1นะครับ โอเคครับต่อไปดูส่วนของห้องนอนห้องที่2กันนะครับ อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนห้องที่1เลยนะครับ อยู่ระหว่างห้องโถงนะครับ ทางนี้นะครับท่านผู้ชม ดีเทลตั้งแต่ประตูเลยนะครับรายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลืมรีวิวในส่วนของลูกบิดประตูห้องนอนนะครับ เป็นลูกบิดก้านโยกนะครับสแตนเลสอย่างดีนะครับ บ้านนี้ในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะครับมีช่องแสงอยู่3ด้านนะครับ นี่ครับอยู่ทางด้านนี้ด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังของตัวบ้านนะครับเป็นช่องหน้าต่างบานยาวเลยนะครับ บานกระทุ้งนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ก็มีละม่านของ SR ผ้าม่านติดตั้งให้นะครับวันนี้ก็มารีวิวม่านด้วยบ้านด้วยนะครับ ด้านหน้าในส่วนของช่องแสงด้านหน้าของห้องนอนห้องที่2นะเป็นหน้าต่างบานฟิกนะครับ นอกนั้นเป็นหน้าต่างบานเลื่อนแล้วก็หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาด4 คูณ 3 เมตร 50นะครับ รายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องแสงของด้านหลังของตัวบ้านนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าช่องแสงห้องนี้มีรอบด้านเลยนะครับ เปิดม่านไปก็สว่างเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ อันนี้เป็น ภาพรวมของห้องนอนนะครับก็สวิตช์จะอยู่ตรงประตูทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต่ำลงมาจากสวิตช์ก็เป็นปลั๊กนะครับใช้สอย มีอยู่ตรงปลายเตียงให้ด้วยนะครับอยู่จุดหนึ่งนะครับ มีอยู่2คู่นะครับเป็นปลั๊กกราว3ตานะครับ นี่ครับ โอเคครับต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันสุดท้ายนะครับห้องน้ำนะครับ ถัดออกมาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำรวมนะครับ มีขนาดที่2 คูณ 2 เมตร 50นะครับสวิตช์ไฟก็อยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าป้องกันไฟดูดไฟช็อต ในส่วนของประตูแล้วก็วงกบก็เป็น UPVC สีขาวนะครับ เป็นบานทึบนะครับ ในส่วนของห้องน้ำก็จะลดระดับต่ำลงไปจากในส่วนของตัวบ้านนะครับ ประมาณ5 เซนเลยนะครับเข้ามานะครับท่านผู้ชมก็จะเจอในส่วนของโซนเปียกก่อนเลยนะครับ ในส่วนของพื้นโซนเปียกก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด 30x30 นะครับ โซนแห้งนะครับก็ยกพื้นสูงขึ้นไปจากโซนเปียกอีกประมาณ5 เซนนะครับ นี่ครับด้านในเป็นโซนแห้งนะครับ ก็มีสุขภัณฑ์นะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือชนิดขาตั้งนะครับ ชักโครกวันพีชนะครับ แล้วก็มีสายชำระแบบอ่อนนะครับ ก็ออกแบบประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำบ้านหลังนี้นะครับ มีโซนเปียกอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็โซนแห้งอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็กั้นด้วยฉากปูนนะครับ แล้วก็กรุด้วยกระเบื้องบุผนัง นะครับ บุในแนวตั้ง ลายกระเบื้องก็ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับลายโมเสกนะครับ ก็บุไปถึงครึ่งหนึ่งของ ห้องน้ำนะครับ เกือบถึงในส่วนของ ช่องแสงนะครับ ช่องระบายอากาศนะครับ เป็นหน้าต่างบานเหล็กบานซ้อนกระจกพ่นฝ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์ในการอาบน้ำนะครับ rain shower และก็ hand shower นะครับ ประมาณนี้นะครับ floor drain นะครับ floor drain ก็จะอยู่ใต้ในส่วนของ rain shower hand shower นะครับ ด้านบนก็มีโคมไฟดาวไลท์ LED สี่เหลี่ยมอยู่ 2 โคมนะครับ ยิปซัมฉาบเรียบกันชื้นนะครับ เพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ ลุงตื้อนะครับที่ ใจดีนะครับ แบ่งปันไอเดียหลังบ้านหลังนี้ แล้วก็ได้ใช้บริการ SR ผ้าม่านนะครับ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามนะก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ